ตามผลงานวิจัยนะคะก็บอกว่า วิตามินซีสูงสุดนะอยู่ที่ มะขามป้อมนี่เองนะค่ะ จะมาสอยมะขามป้อมนะคะ ก็เลยซูมให้ดูมันสูงมากเลยนะคะเอาลูกใหญ่ๆก่อนแล้วกัน เนี่ยมันสูงมากเลยค่ะ เอออันนี้ซูมนะเพราะต้นมันสูงเนาะมองไม่เห็น เดี๋ยวดูที่ลูกใหญ่ป่ะเอามาดูกัน เดี๋ยวซูมอยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ซูมกันนะนี่อันนี้ต้นต้นมะขามป้อมนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ นี่ นี่นะคะ เราเราเตรียมบันไดลิงมาแล้วล่ะ นี่นะคะ เอาเห็นป่ะเนี่ย เห็นเห็นเนาะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ยักษ์นะคะ ลูกใหญ่จริงๆนะไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ลูกใหญ่ยักษ์ เนี่ยค่ะ ลูกเท่ากับเหรียญเหรียญสิบเนาะ ก็ถือว่าใหญ่นะคะ ถือว่าใหญ่เพราะว่าต้นอื่นควรเห็นมันมันเล็กกว่านี้นะคะ ที่เขาขายเนาะ นี่นะคะ นี่ หนึ่งลูกหนึ่งลูกแล้วเนาะ นี่นะคะ ต้องปีนบันไดลิง ต้องปีนบันไดลิง แต่ลมแรงมากเลยค่ะเช้านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งเด้อมองไม่เห็นเดี๋ยวขอซูมหน่อย นี่ซูมสุดๆเลยนะคะเนี่ย เอ้าร่วงละ เดี๋ยวนะร่วงแล้วร่วงแล้วไหนอะ มองไม่เห็น อ๋อนี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่นะคะ นี่ นี่ แต่นี่ลูกเล็กกว่าลูกเมื่อกี้นิดนึงนะคะ ได้สองลูกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปผ่าผ่าไปชิ้นๆนะคะ ผ่าเป็นชิ้นแล้วก็ แช่เกลือนะอร่อยนะคะนะคะ ปีนขึ้นไปนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะสอยอะไรนะที่สวนนี้นะ มันยุ่งยากมาก เพราะอะไรเพราะว่าแต่ละต้นนี่สูงมากเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละมัน เราปลูกแบบถี่นะคะ มันก็เลย มันก็เลยเอ่อ ทำให้มันแย่งแสงนะคะ อันนี้ก็ติดกับต้นมะม่วงนะคะ นี่นะคะ อ้าวร่วงอีกแล้ว เดี๋ยวนะ นี่ <laughs> ร่วง นี่นะคะ อ้าวเราซูมอยู่นี่เอ้า ซูมอยู่ อ่ะนี่ ไม่ซูมไม่ซูม เมื่อกี้ซูมไม่น่าจะเป็นลูกใหญ่ใหญ่นี่นะคะ ลูกใหญ่นะก็ถือว่าลูกใหญ่อยู่เนาะ นี่นะคะ นี่ ดูนะคะว่า ต้นมันอะไรยังไงนะคะ นี่นะ ต้นมาอ้าวมาอีกแล้วลูกหนึ่งเดี๋ยวกันนะ แป๊บหนึ่ง โอ้ยนี่ นี่นะคะ นี่อีกแล้วลูกหนึ่ง นี่ ลูกใหญ่ ลูกหนึ่งนะคะ อันนี้ลูกเล็ก ลูกใหญ่เบ้งๆลูกหนึ่งสามลูกใหญ่ นี่อีกลูกหนึ่ง <laughs> มันร่วงนะคะ มันร่วงมันมันมันอันนี้ไม่ทัน นี่นะคะ ได้หลายลูกละ เดี๋ยวก็จะจะหั่นนะคะแล้วก็ใส่กล่องทัพเปอร์แวร์นะคะแล้วก็คลุกเกลือ ค่ะพูดพูดค้างไว้นะคะ เราซูมไม่ไหวแล้วเพราะว่าคอตั้งบ่ามันสูงนะคะแล้วก็ปลูกไว้ตรงนี้นะคะสามต้นด้วยกันนะคะ มีมะขามป้อมเราซื้อพันธุ์มานะคะเขาบอกว่าเป็นพันธุ์เกษตรเนาะ นู่นเลยนะคะก็ถือว่าไม่ดกเนาะถ้ามองดีๆก็จะเห็นลูกมันเหมือนกันนะแต่ว่าต้องมองดีๆนะ นะคะมันไม่ค่อยดกหรอกเนาะ ไหนไหนดูซิได้กี่ลูก อ่าสามลูกแต่ว่าลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะ ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะเนี่ย นี่นะคะ ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่อันนี้ ถ้าไม่แก่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บนะอย่าเพิ่งเก็บเพราะมันจะขม นี่นะคะ อันนี้จะลูกเล็กลูกเล็กจิ๋วเลยนะคะลูกเนี้ยหรือว่ายังไม่แก่ก็ไม่รู้เล็กจิ๋วเลย ถ้ายังไม่แก่อย่าเพิ่งเก็บ อ้าวซูมอีกแล้ว ซูมอีกแล้วลืมซูมทุกทีเลย นี่นะคะ นี่ นี่เขาบอกว่าเป็นพันธุ์เกษตรนะ ก็ตอนที่ซื้อต้นต้น ต้นที่เขาเอ่อ ที่ร้านมานะคะเขาบอกว่าเป็นพันธุ์เกษตรนะคะ ก็จะลูกมันก็จะใหญ่นะคะมีทั้งหมดสามต้นด้วยกันเนาะ สามต้นแล้วก็ปลูกไว้แบบนี้นะคะ ไว้ช่วงหน้าบ้าน แต่มันก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรก็ ก็พอพอกินเนาะแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะนะคะไม่ถึงกับได้ฝากใครค่ะเพราะว่ามันมันน้อยเนาะ นู่นนะคะมันก็จะขึ้นรวมๆกับ มันก็แออัดอยู่กับต้นมะม่วงนะคะมะม่วงมาพันเอาอกล่องนะคะที่ถัดไปนั่นนะคะ นี่สามต้น ปลูกไว้สามต้นแล้วก็ปลูกถี่เลยนะคะ ปลูกกันไม่ค่อยจะเป็นหรอกนะคะอันนี้เป็นชาวสวนมือใหม่เนาะดูปลูกกันติดติดมากเลยนะคะห่างกันไม่ถึง ไม่ถึงวาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะประมาณเมตรนิดๆมันก็เลยกิ่งมันก็เลยชนกันดะไปหมดเลยเนาะ นู่นนะคะ มันต้องปีนขึ้นไปเก็บ หรือถ้าเรารอให้มันให้มันเออ หล่นลงมามันก็จะ มันก็จะเน่าพอดีเลยนะกว่ามันจะร่วงลงมาเนาะ นี่แหละนะคะอันนี้ก็ พาชมนะคะมะขามป้อมซึ่ง มีวิตามินซีสูงนะคะ ก็ ตามผลงานวิจัยนะคะก็บอกว่า ผลไม้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เขาเทียบแล้วนะคะว่าวิตามินซีสูงสุดนะอยู่ที่ มะขามป้อมนี่เองนะคะอยู่ที่มะขามป้อมเท่าที่เคยอ่านนะคะเป็นผลงานวิจัยก็เชื่อถือได้เนาะเชื่อถือได้นะคะ ก็กินกินไปนะคะไม่ ไม่ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะแล้วก็ไม่แพ้ด้วยนะคะผักและผลไม้นะคะกินกินกินได้นะคะเผื่อถ้ามีวิตามินซีสูงแล้วก็ทำให้เรา ปลอดจากไข้หวัดนั่นเองนะคะก็ช่วยได้นะคะอันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองของเรานี่เองเนาะ ไม่ต้องหาซื้ออะไร ให้ยุ่งยากนะคะไปตามตลาดก็มีขายนะคะไม่แพงเลยนะคะกองหนึ่งแค่สิบบาทเองนะคะจริงๆนะคะ แต่ถ้าเราปลูกเองก็ก็ดีไปอย่างนะคะเพราะว่าเราก็ปลูกเองกินเองนะคะไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องเสียเวลาขับรถออกไปเปลืองน้ำมันอะไรประมาณนั้นเนาะ วันนี้ก็ ขอนำเสนอคลิปสั้นๆนะคะเกี่ยวกับมะขามป้อมแล้วกันนะคะก็ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะที่สนับสนุนช่องมาโดยตลอดนะคะก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆในวันหยุดของครอบครัววันนี้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ